ทอผ้า ผ้าซิ่นตีนจกสวยๆ เลยเด้อจ้า สวัสดีจ้า มื้อนี้อุ้มก็พามาเที่ยวตลาดซาวไฮ่ อำเภอบ้านไร่ จังหวัดอุทัยธานีเด้อจ้า มารับชมนำอุ้มเด้อจ้า ว่าในตลาดมีหยังแหน่ อุ้มก็มาพ้อกล้วยเล็บมือนาง กล้วยหอมเด้อจ้า หวีละถูกๆ เด้อจ้า หวีละ 15 บาท 20 บาทเด้อจ้า
สุกแล้วมันก็หวานคือกันนั่นแหละ
เอาไปบ่มเอาจ้า
ไปหาจักสามก็ได้
สับปะรดขายยังไง
โลละ 20 บาท
ถ้าซื้อเยอะเอาไปขาย อันนี้หวีละ 20 อันนั้นเอาอยู่ไหน
ตะขบโลเท่าไหร่เนี่ย
ตะขบมีหน่วยเดียว
นั่นไง
โลละ 40 บาท
เอาเวิร์ก
อีกหน่วยนึง
ตกปลาเหรอ เนี่ยผม
เทใส่
โย ดอกละโย
เทใส่ถุงเลย
เอาไว้ไปเก็บเห็ด เก็บเห็ดเผาะ
เอามา พ่อเขาบอกเอามา มันขายบ่ได้ ขาดทุน ขาดทุน อ่อนดีเนาะ เนี่ยครับ แล้วก็จันทร์หรือหวาน
โอ้
กินแล้วเป็นยาระบาย
เอาคนละอย่าง
กินแล้วเป็นยาระบาย
เออ คนจันทร์
เออ อย่างนี้มันก็จะดี
จ้ะ
มันมีอยู่ มันก็ครบป้าใครเอิ้น
จ้ะ
โน่ โอ้ย สุกแล้วอะ
เดี๋ยวแวะมาอีก
อันเนี้ยถ้าว่าเขา เออ
นี่จ้ะ
เนี่ย เอาถุงนี้สิ
จ้ะ
จ้า พ่อค้าแม่ค้าก็มารับไปขายหลายเด้อจ้า มื้อนี้อุ้มก็มาแต่เช้าเลยจ้า มาฮอดนี่ก็ประมาณ 7 โมงเช้าจ้า ร้านค้าก็ยังบ่ทันเปิดหลายปานใดจ้า
วันนั้นหนูซื้อ
กล้วยที่เขาทำไอ้นั่นน่ะ กล้วยที่เขาทำขนม กล้วยอ่ะ หวานแกงไข่แดง
ได้ทานหนูซื้อไป100 นึงอ่ะ อันเนี้ยเยอะ
แล้ว นี่ก็
กาปู
40นะกินได้เลยนี่เอาเลย
อันนี้70 บาท
หาไม่ได้เลยนี่นี่นี่
จะไปกินที่ไหน
โอ้โฮ
ออกเราต้องไปแบ่งกับญาติเข้ากรุงเทพเลย เข้ากรุงเทพ
ก็มีผักขายหลายหลายเด้อจ้า ก็มี กล้วย มีบักหุ่ง บักอึ
อืม
ก็เป็นซาวไร่จาก เทิงเขาเอาลงมาขายเด้อจ้า
กล้วย หวีใหญ่ใหญ่เด้อจ้าถูกถูกเด้อจ้าอยู่ตลาด
ราคาก็บ่แพงแล้วก็ของก็สดสดใหม่ใหม่เด้อจ้า
ม่วงอะไรก็เรียกม่วงเบาๆหรือม่วงใต้เงี้ย
ผักน้อยเด้อจ้า
ม่วงเบาใช่ที่ผมก็ไม่เข้าใจปลูกเป็นต้นโอ้โห
แต่จะถือไม่เบาหรอกนะ
กำลังออก
อืม
เอา
เอาไหม
เอาแค่ 70 บาท
พันใบตองให้อะไร
มันค่อนข้างที่ของไม่ค่อยมีนะของก็ไม่ค่อยมี กล้วยน้ำว้านะพอเอาไว้สุกนี่มันจะเป็นเหมือน อะไร
ไฟไหม้ ไฟไหม้
ดับของเอ๋
กะหลิงปับ อือฮึ
สตรอเบอรี่บ้านไร่มีนะคะของเด่น
ค่ะ
อืม ค่ะ
เพิ่นสิให้
หยกมณีค่ะ
หยกมณี
20 ไม่มีทอนเลย
เดี๋ยว
ใส่ถุงเราใส่กะลาลูก
อุ้ม
กล้วย อร่อยไหม จ้ะ หนึ่ง
เดี๋ยวจะแม่ให้ลูกสาวก่อน เรามาก่อน
เอานี่จักอัน สองบ่
นี่เด้ เออ
เอาลูกน้ำตาลลูกสาวใส่เอาเด้อ ใส่จังใด
ของไผจัง
ของลูกสาว
เออ เราว่าเรามา เฮามาก่อน เราเลย
ว่าเจ้ามาก่อน
ขอบคุณหลายๆ ค่ะ เดี๋ยวจ่ายเงินแม่เราก่อน
ก้อยนึ่งข้าวหมดครับ
ก้อยนึ่งน้ำจ้ะ เดี๋ยวซิม ซิมหน้าร้าน
ชิมเลยลูก เอาน้ำตาลใส่แล้วก็
โปรโมท โปรโมทซอย
ให้คนมาเที่ยว
ค่ะ ขอบคุณค่ะ พักที่ไสเนี่ยลูก
อยู่ลานสักจ้ะ
โอ้ เอ้า พวกแม่ก็อยู่อัน บ้านแม่ก็อยู่บ้านลานตัว
แต่ โอ้ อยู่รอบกัน
อยู่บ้านลานแม่
ผมอยู่ร่องตะกี้
โอ้ หลายแล้วจ้ะ
เอาไปแบ่งลูกนะ
บ่เป็นหยังจ้ะ เปียง
เอาไว้ผู้อื่นนำ
ซิมเบิ่งเลยจ้ะ นึ่งก้อย ร้านแม่เรา โอ้ ได้หลายหลายเด้อจ้ะ ใครสนใจก็แวะมาเที่ยวมาซื้อร้านแม่เราได้จ้ะ
อันนี้ก็นึ่งก้อย นี่ก็ก้อยทอดค่ะ
แบบนุ่ม แบบ
ก้อยนึ่ง
นี่ของไทยแผ่นมานี่ นี่เด้อจ้ะ พ่อค้าไปไหนคะ
พี่เย พี่เย พี่เย
อยากได้ ต้นนี้มันคือใบม่วง อันนี้มีดอกไหมคะ
อันนี้มันจะมีแต่ผมก็ไม่เคยเห็นนะเขาเรียกตีนเป็ดทะเล
อ๋อ
ไม่เหมือนไอ้ตีนเป็ดไอ้ที่ดอกขาวๆหอมๆนั่น
อืม
แต่พวกนี้มันจะได้ใบสี
อืม
ครับ
ไม่อย่างนั้นเหรอคะ
ต้นไม้ได้เท่าไหร่150
30นึงอะ
บอก
กล้วยสวย
ครับสลัดที่นั่น มันข้าว ขนม มันข้าวตัวนั้นนะ ใช่ไหม มันข้าว
20 บาท มาเอากล้วย
เอากล้วย
เออมันก็บ่ขายแพงตัวนี้เนาะ เออ อันนี้เขาขวาง มันไม่เสียขาเลย ไม่อยู่ไหน
สลิงทอผ้า ผ้าซิ่นตีนจกสวยๆเลยเด้อจ้า หอมไหม
เขาเปียก
สวยค่ะ เจียนต้นละ80 บาทจ้า
สวย
ทุกไซส์
ต้องรู้นำตาลทุกที่ก่อน
โลละ70
บักขาม ผักหวาน อุ้มก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่มารับชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อุ้มนำแหน่เด้อจ้า